ลงมาก่อนลูกพ่อนะรับสองคนไม่ได้ เอามือปิดจมูกแล้วลงมาเลย มามานี่ดีกว่ามามามานี่ดีกว่านี่นี่ กบไปกบไป อ่ะหนูต้องเร็วๆนะไม่งั้นมันไม่ทัน ใกล้แล้วอ่ะใหม่ อ่ะเอาเลย ทำเองเลย ถ้าครูชูเห็นคลิปนี้กุ้มใจเลย <laughs>